ก็สวีดัสสวัสดีนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม BLood Strike นะครับผม เป็นเกมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมวันนี้ ก็เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะเวลสามเองนะ ผมลองฝึกซ้อมมาเล็กน้อยนะผม ก่อนจะไป ลงโดดร่มนะ อันนี้เป็น map Minecraft ที่เขาน่าจะอัปเดตมานะผม ก็ มาครับไปเริ่มกัน นี่เลือกตัวละคร ที่เราจะเล่นนะ มีมากมาย อันนี้ตัวละครที่ยังไม่ปลดล็อกนะผม บอกเลยสายฟรีอยู่ได้นี้ โซโล่เลยผม โอ้แสงมันเจิดจ้าเหลือเกิน พร้อมกับการรบจริงๆ รอก่อน
The safe zone has been redefined.
โดดก่อนได้เปรียบ เราเรียกว่าโดดก่อนได้เปรียบนะผม เปลี่ยนมุมมอง อันนี้เราเปลี่ยนมุมมองได้นะ เราเห็นได้ชัด อันนี้ลงไว อันนี้ลงไว นี่คน คน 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 กล้อง กล้อง ปืน เฮ้ย มันวิ่งไปไหนวะ เฮ้ย นู่นนู่นนู่น ไอตัวไม้ครับ ไอตัวไม้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้
Enemy.
เฮ้ย มัน หนี
Wait for me to reload.
เฮ้ย มันหาย เฮ้ย ลูกหมด
Taking hit, I'm down,
ตาย
but I'll fight on.
อะไรวะ พันยา พันยา ยัง ยัง มันไม่ซ้ำ มันไม่ซ้ำ
Hold on. Wait for me to reload.
เรามียาฉุกเฉินอยู่
Using bandage.
พันยาก่อน ลูกหมด แตก
Using bandage.
นี่มันไม่เห็นเรา พันยาก่อน เร็วๆอย่ามันลงมา มัน น่าจะหาเราอยู่หรือเปล่า
Wait for me to reload.
อยู่ข้างบนข้างบน เสียงเท้า ต้องยิง หัวแล้วผมถึงจะได้ล้มไว
Wait for me to reload.
เฮ้ย มันมา
Using bandage.
โกโก้โก้พัน ยา
Taking hit. Watch out.
เฮ้ย มันสไลด์มา
Enemy hit. Wait for me to reload.
มันวิ่ง วิ่งหนีเรา โอ้โห นี่มีลูกซอง รีบซ้ำเลย นี่นี่อย่าให้มันได้ พูดได้เกิด
Wait for me to reload.
เมื่อกี้มันทำเราล้มนะ
Using bandage.
Manifest yourself.
เฮ้ยเรามีน้ำแข็ง
Ice wall.
อีอะอีอะ เฮ้ย เราโซโล่เดียวด้วย ดีนะเรามี ชุบตัวเองได้
Using bandage.
โหยิงกันเดือด โคตร
Using first aid kit.
ตอนนี้ต้องหาปืนแล้วนะผม ตรงนี้มีน้ำแข็ง เป็นปืนก่อน เอ เค เอ เค สกปรกนิดหน่อย
Wait for me to reload.
เคแรงวะ เฮ้ยเสียงตามตูดมา
Taking hit. What?
ต้องเล็งหัว เผามันเผามันทั้งเป็นนี่แหละไอ้พวกเนี้ย มีคนตายแล้ว นี่ว่าลั่นลั่นเร็วด้วยปืนเนี้ย พลังงาน
Using bandage.
เพิ่มเกาะตัวเอง ให้เป็นเกาะสีม่วงอะดีที่สุดนะผม เฮ้ย ไอ้นี่มันเล่นลิ้น
Enemy hit.
หาไม่เจอหรอก หาไม่เจอหรอก
Target eliminated.
หนีไปไหน
Wait for me to reload.
Double kill.
นั่งก่อน นั่งฟาร์ม เรียกว่านั่งฟาร์มนะผม เฮ้ย ใครยิงมา เสียงไม่พึงประสงค์
The safe zone has been
เติมลูกก่อน
Wait for me to reload.
redefined.
เสียงเท้าข้างบนนะ บนหัวเราเลยแหละ ขึ้นไปจะ surprise motherfucker หรือเปล่า ใครมันอยู่ข้างบน เราอยู่ที่ต่ำเสียเปรียบ ห้องนี้มาแล้ว มันอยู่ข้างบนหัวนี่แหละ อยากได้ sniper อะ นั่นไง
Got to give myself to the power of ice.
มันมี snipe ว่าแล้วทำไมมันมาซุ่มอยู่ข้างบน อุ้ย ปืนดีด้วย เฮ้ย snipe ดี ส่วน sniper นี่ปืนดี สี ทอง
Wait for me to reload.
เราเป็นพล sniper นะ เฮ้ย ขึ้นมา มันขึ้นมาทำไม
Enemy.
ขึ้นมา ทำไม
Wait for me to reload.
โอ้ย เหลือทีเดียวเราก็ร่วงเหมือนกัน
Using bandage.
ปัญญาก่อน โอ้โซโล่เดียวมันเดือดจริงๆ โอ้ยก่อเราม่วงแล้ว ตายเกลื่อนอะศพอะตอนเนี้ย
Wait for me to reload.
จี๊ดจ๊าดจริงพวกนี้ ขออนุญาตเติม ขออนุญาตส่องก่อน มีใครให้ส่องยิงบ้าง เสียงจากทางนู้นแน่ดรอป
The safe zone is shifting.
อยู่ไหนหมด อยู่ไหนหมด เฮ้ย ใครกระโดดร่มมา ใครวะ มีคนเรียกเพื่อนมาแน่ แปลกๆอะ ต้อง ค่อยเป็นค่อยไป เก็บเงินก่อน เก็บเงินไว้ซื้อของได้นะ โดนดีกว่า ตอนนี้เงินมี อัพก่อน อัพ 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 เวลห้าก็ พลังงาน เก็บพลังงานไปเยอะนะผม จำเป็นมาก ไว้ปืนนี้แรง เฮ้ย เสียงมาจากนู้น ข้างบน ข้างบน โอ้ เราโดดลงมาพอดี เฮ้ย มันโดดร่ม มันโดดร่ม โอ้โห ไม่ทัน บอเป็นยาง ไป เราต้องปีน skill เรายังไม่ได้ใช้เลย skill น้ำแข็ง กินใครโดดมาแบบ อยู่ไหนแล้วล่ะ เฮ้ย นู่นนู่นนู่น ตัวไมค์ครับ
And
ตัวไมค์ครับหัวแตก โอ้โห ซ้ำไม่ได้
wait for me to reload.
เฮ้ย เพื่อนมันมาช่วย เพื่อนมันไม่เห็น เบื่อไปกิน เพื่อนมันไม่เห็น เพื่อนมันไม่เห็น
Wait for me to reload.
นิ่งๆดิ เฮ้ย มัน มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
Taking hit.
โอ้โห
Watch out.
โคตรแรง แทบตาย ยาก่อนมันขึ้นมาชาร์จแน่ มีสองตัว
Using first aid kit.
เราจะโดนลุมเซิงแล้ว งานหยาบแล้ว มันขึ้นมาแล้ว โอ้ มันมาแล้ว เฮ้ย
Come, then. I saw. Taking hit.
โอ้ยตาย
Watch out.
เฮ้ย โดนไล่ยิง เจอกัน ทำยาก่อน
Using first aid kit.
ตาย เฮ้ย มันโดดลงมา มันตามมา ทีนี้มันมีสองตัว ค่อยๆค่อยๆ
Safe zone has been redefined.
คืน เอาคืน งานยาวแล้ววงบีบ ทางไหนได้วะเนี่ย มันเห็นเราอ่ะ เฮ้ย เสียงเท้าข้างบนหัว เสียงเท้าบนหัวเรา ขึ้นข้างบนดีกว่าเว้ย โอ้โห มันไฟ motherfucker เซอร์ไพรส์ motherfucker ขึ้นไปโดนลุมอ่ะ ยาซุ่ม มันอยู่บนหัวเราแหละ มันก็ไม่กล้าลงมานะ มีสองคนมันไม่กล้าลงมานะ
The safe zone is shifting.
Enemy hit.
โอ้ โหมาดิ
Wait for me to reload.
มึงใครแรงกว่า
Loadout airdrop incoming.
อุ้ย ยาก่อน ไปวงบีบ ไปแล้ว เจอกัน ไปแล้วจู เฮ้ย อันนี้คน อันนี้คน
The safe zone has been redefined.
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ
Taking hit.
เฮ้ย
Cover me.
โอ้ แตก มันใช้สามร้อยนัด ตกรอบ อันดับสอง มาดิ โซโล่ โซโล่เดี่ยว ลุย
The safe zone has been redefined.
โดดก่อนได้เปรียบ โดดก่อน กลางร่มก่อน อะไรก่อน ตรงที่สูงนี่แหละ เหมาะกับเราที่สุด โอ้โห โอ้ ลงเป็นดาวเลย โอ้ ลงกันเยอะแท้ล่ะ อันดับแรกนะ อันดับแรกนะ ปืนก่อน ไม่รู้แหละ ได้ปืนแล้วมาก่อนตอนเนี้ย อะไรอะ อาร์ พี จี ปืนอะไรวะ เฮ้ย ปืนนี้เคาะ เคาะดีอันนี้ เฮ้ย สีม่วง เอ เค
Wait for me to reload.
ลุย เรามีหมัดนะ พี เก้าสิบประมาณนี้ เฮ้ย อันนี้แรง ปืนเหมือนกันแต่แรงกว่า เฮ้ย ใครโดดวะ โอ้โห
Enemy.
เซอร์ไพรส์มันจะฟักโต๊ด
Wait for me to reload.
ตาย แตกหนึ่ง ไปกันต่อ ลองอัพเกาะให้ไวที่สุด มันลงมาแล้วยังไม่มีของนะ เก็บก่อนแหละ มีเปล่าไม่รู้อะ นู่นนู่นนู่นยา พลังงาน พลังงานนี่เป็นเกาะชนิดหนึ่ง ที่มันขึ้นสีฟ้าลงเป็นหลอด สามหลอดนะครับ อันนี้ ช่วยให้เราได้เกาะหนาขึ้น ต้องเอาให้เป็นสีม่วง ยิ่งหาได้เยอะยิ่งดีนะ มันก็ซื้อได้แหละอันเนี้ย เก็บทองอ่ะ มันซื้อได้ อ่ะ นี่นี่ ซื้อไป อัพไป เออ สีม่วงแล้ว อัพไวก็ดีอ่ะ เราต้องหาคน เฮ้ย ตรงนู้นมีวาร์ป มือเปล่าก็ดี เฮ้ยเฮ้ย แปลกอะ ได้ยินเสียงไม่พึงประสงค์ เสียงเท้า เสียงเท้า มันเซอร์ไพรส์จริงๆไอ้พวกนี้
Wait for me to reload.
ต้องซ้ำนะผม ก่อนที่มันจะชุบขึ้นมา พอยิงล้มได้ต้องรีบซ้ำเลย เพราะเราโซโล่เดียวไง อย่าให้มันได้พูดได้เกิดอะ ไอ้พวกเนี้ย พอมันพูดเกิดเมื่อไหร่เราก็จะไม่ได้เกิดเหมือนกัน ทอง กอง นี่มีอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอามาทำไมในลูกซอง ไม่ต้องการ แมวไปดูก่อน ไง น่ารักจัด วาร์ปแล้วกัน ต้องใจเย็น จะวาร์ปไปอยู่ไหนนี่ เฮ้ย ไฟ motherfucker เจอไฟ motherfucker ไอ้นี่ยังมาวาร์ปเหมือนกัน
Wait for me to reload.
ขออนุญาตซ้ำก่อน ต้องยิงหัวนะ ถึงจะเลื่อนรถไว ถ้ายิงตัวกระสุนหมดแม็ก บางทีก็ยังไม่ล้มเลย กระสุน อ้าว ก้มต่ำไว้นะ ต้องก้มต่ำไว้ ถูซ้ายขวาให้ดี ที่สูงอันตราย เฮ้ย เจอ
Enemy hit.
เคาะ เคาะ
Wait for me to reload.
เฮ้ย เติม เคาะ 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 ล่วง โอ้โห เกาะเราก็แทบหมดเหมือนกัน
Using bandage.
เกาะเราจะเพิ่มเองนะผม ต้องรอ เคาะไป
Wait for me to reload.
ไปต่อ หรือ ต้องอัพให้สุด โอ้ ตังค์หมดก่อน ไอ้นู่นมีตังค์เปล่า ขอสักหน่อยนะ มีกล่อง มี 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 เงินเรามีสามพันห้า น่าจะได้อยู่ เฮ้ย เสียงปืน โอ้โห
Taking hit. Cover me.
กระโดดยิงเตะกระโดดยิง โอ้โหดูดิ
Wait for me to reload.
เป็นไง ยิงตัวตายยากผมบอกแล้ว ต้องยิงหัวเท่านั้นเลยพวกเนี้ย มีเกาะเต็มแล้วด้วย เต็มแม็กอะดูดิ สีทองแล้ว สีเหลืองแล้วเนี่ย นี่คือเกาะเราเต็มแล้วนะ ถ้าเป็นสีนี้ โอ้โห อันนี้มันมาเซอร์ไพรส์อีกแล
Subjugate yourself to the power of ice.
้ว ต้องดู ฟังเสียงเท้าดีๆ เกมนี้ ขออนุญาตโดด แบบมันเฟี้ยวดีนะครับผม เป็น map คลาสสิก เป็น map Minecraft ปืนนี้ห้ามทิ้งเด็ดขาด ปืนสีทอง ปืนแรงที่สุดแล้ว นี่สีฟ้าไม่เอา ฟึบฟึบฟึบ โอ้ นี่อะไร โอ้เราเต็มหมดแล้วอะ ก่อนเราเต็มแล้วเราต้องลุยอะ เราไม่ต้องการของเนี้ย มันน่ามีคนแล้ว มีไกลเนี่ย โอ้โห โดนหนึ่งนัด ไกลเกิน ไปนะผม
Wait for me to reload.
ใช้กระบอกนี้มันไกลเกินไป มีในบ้านหลังนู้น ผมเห็นอยู่เมื่อกี้แบบ
Using smoke grenade.
ขออนุญาตชาร์จ โอ้โห นี่กอทองเหมือนกัน
Taking hit. Cover me.
เฮ้ย ลูกหมด
Target eliminated.
สวย มีอีกหรือเปล่า ให้มันมีคนเห็นควันวะ เดี๋ยวก่อน ไปก่อนไปก่อน ตอนนี้คนเหลือกี่คนเนี่ย สิบสาม ตอนนี้แมปเราอยู่ในวงอยู่ ไม่เป็นไร ใครมาวะเนี่ย สิ่งเท้า ตาย
Yourself to the power of ice.
เสร็จไปอีกหนึ่ง ตอนนี้ จุดตรงไหนที่เป็นทำเลที่ดีสุด กลางวง ตรงนู้นน่าจะเดือด ไป ทำเลตรงนี้มีแล้วน่ามีสไนด์ถ้าก็บอก ถ้ามีสไนด์บอกแจมเลย เพราะว่าจะได้สอย จากระยะไกล ตรงนี้พีเก้าสี่เอามาทำไม เปิดดิ เอา เอา อย่าบอกของเต็ม โอ้โห อะไรวะเนี่ย กระสุนลูกซอง เออ ไม่เอาอะ ตรงนู้นมีร้านนะ นี่ก็ไม่ใช่ ช่วงก่อนฟาร์มมันเนี่ย ช่วงฟาร์ม เฮ้ย มียิง มียิง เกิดเหตุการณ์ยิงกันแถวนี้ ได้ยินเสียง โอ้โห เคาะเลย เบิดควัน
Using smoke grenade.
เฮ้ย มันจะล่วงลงไปไหนเรา
Taking hit.
เฮ้ย กี่คน นี่
Watch out.
ไอ้นี่โดนลุม ไอ้นี่โดนลุมเซตย่อ
Wait for me to reload.
โดนลุมเซตย่อ ช่วยด้วยปาควันด้วย
Using smoke grenade.
ขออนุญาตอ้อมนะ
Wicked sick!
โอ้โห เซอร์ไพรส์อีกแล้ว แตกอีกหนึ่ง โหเดือด ตรงนี้จุดเดือด โอ้โหยิง ไม่โดน
Wait for me to reload.
แตก
Come to my defense.
ขังมันไป เนี่ย
Ice wall.
ซ้ำก่อน ต้องรีบซ้ำเลย มันเรียกพวกมาเราซวย เห็นวะ
Zone has been redefined.
เดี๋ยวอีกคนเนี่ย โอ้โห มันยิงกันเดือดแท้ ยิงกันเดือดเลือดพล่านเกิน เฮ้ย
Enemy hit.
นี่ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำซ้อนไง ยิงซ้ำซ้อนเขาเรียกอย่างเงี้ย ขึ้นข้างบนก่อนละจ้า
Wait for me to reload.
ต้องสไลด์บ่อยหน่อย อยู่นิ่งอย่าตาย เอ้า อ๋อ ปืนยังอยู่ เฮ้ย เสียงเท้าใกล้ๆเราเกินไป นู่นๆยิง
Taking hit. Watch out.
เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ อีกตัวหนึ่ง ไหนวะ นู่นๆๆไกลๆเลย เกาะม่วงด้วย เกาะม่วงด้วย เหลืออีกสามคนหรือเปล่า
Safe zone is shifting.
อุ้ย สองต่อหนึ่งมาเนี่ย
Loadout airdrop incoming.
เหลือสามคน สามตี้ สองตี้สามคน เหลือสองตี้สามคนหรือเปล่า อยู่ไหนดีวะตอนเนี้ย น่าอยู่ตรงนู้นแหละ ใกล้ๆเรานี่แหละ เพราะวงมันใกล้ จะบีบเล็กลงแล้ว ยาส่องก่อน ไม่ได้อยู่ในตึกเดียวกับเรานะ ถ้าอยู่ในตึกเราต้องได้ยินเสียงเท้าเรา นี่นี่นี่ เกมนี้ดีอย่าง มันเหมือน วอลแมป แฮกแมปมาเนี่ย ได้ยินเสียงเท้าหมดเลย เท้าวิ่งอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย ใต้เท้าเนี่ย อยู่ในตึกนี้แหละ อยู่ตึกนี้แหละ วะ เอ้า ข้างบน เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เนี่ยวะ
The safe zone is shifting.
นู่นนู่นนู่น
Enemy
ฟาร์มเหรอฟาร์มมันเล
eliminated. Wait for me to reload.
ยแตก จบ ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ BLood Strike นะครั้งหน้าจะไปเล่น map ไหนหรือด่านไหนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมแล้วไปเจอกันครั้งหน้าไปแล้วผมเจอกัน